สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในเรื่องของลำดับเลขคณิตเช่นเคยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะที่สองนะคะ เรามาต่อกันในข้อหกนะคะ ข้อหกถามว่าจงหาพจน์ที่ห้าสิบของลำดับเลขคณิตนะคะ เมื่อกำหนดให้ เอ เอ็น เท่ากับลบ n ลบสามนะคะ จากคำถามข้างต้นนะคะ เราก็จะทราบได้ว่าพจน์ที่ห้าสิบแสดงว่าโจทย์กำหนดอะไรให้คะอ่าโจทย์กำหนดให้ n เท่ากับห้าสิบนั่นเองนะคะ เมื่อเราทราบว่า n เท่ากับห้าสิบ จากรูปทั่วไปนะคะ ที่โจทย์กำหนดให้ เอ เอ็น เท่ากับลบ n ลบสามนะคะ เราก็จะได้ a ห้าสิบนะคะ เราก็แทน n ด้วยห้าสิบ เป็นลบห้าสิบลบสามนะคะ ซึ่งเราก็จะได้พจน์ที่ห้าสิบนะคะ เท่ากับลบห้าสิบสามนั่นเองค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ เรามาต่อเนื่องกันที่ข้อเจ็ดนะคะ นักเรียน จงหาพจน์ที่สิบห้าของลำดับเลขคณิต สาม แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม นะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจำสูตรของลำดับเลขคณิตได้ไหมคะ อ่า เบื้องต้นนะคะ เรามาพิจารณาก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง จงหาพจน์ที่สิบห้า ดังนั้นหมายความว่าโจทย์กำหนดให้ n เท่ากับ สิบห้า นะคะ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกของลำดับนะคะ ดังนั้นในที่นี้ เอ หนึ่ง คือ สาม นะคะ เราก็ผลต่างร่วมของลำดับนะคะ ผลต่างร่วมก็เกิดจากพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า KruKae ก็จะเลือกเป็น แปด ลบด้วย สาม นะคะ ซึ่งจะได้ผลต่างร่วมหรือค่า d เท่ากับ ห้า นะคะ จากสูตรของลำดับเลขคณิตนะคะ ก็จะได้ a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ จะได้พจน์ที่สิบห้า ก็คือ a สิบห้า นะคะ อ่ะ เราก็แทนค่า a หนึ่ง ด้วย สาม n เป็นเท่าไหร่คะ สิบห้า และค่า d ก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ เราจัดการในวงเล็บด้านหลังก่อนนะคะ สิบห้า ลบหนึ่ง นะคะ ก็จะเหลือ สิบสี่ สิบสี่ คูณ ห้า เป็น เจ็ดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พจน์ที่สิบห้า ของลำดับเลขคณิตนี้เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ เราต่อเนื่องกันที่ข้อแปดเลยนะคะ ในส่วนของข้อแปดนะคะ อันนี้อาจจะยากสักเล็กน้อย เพราะว่าดูจากที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนั้นนะคะ เราไม่ทราบค่า d ได้โดยตรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเราพิจารณาแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโจทย์เนี่ยกำหนดตัวแปรมาให้เพียงแค่ n เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ เอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้นจากรูปทั่วไปของลำดับเลขคณิตเราก็จะไม่ทราบตัวแปรทั้งสองตัว แสดงว่าข้อนี้เราต้องแก้สมการ สอง ตัวแปรนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จากสูตรลำดับเลขคณิตนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ เราก็จะพิจารณาไปทีละตัวนะคะ เราจะพิจารณาที่ เอ สาม ก่อน เอ หนึ่ง ทราบค่าไหมคะ ไม่ทราบ เราก็ติดค่าไว้ A ขอโทษค่ะ n ก็คือ สาม นั่นเองนะคะ ดังนั้น สาม ลบหนึ่ง คูณ d d เราก็ไม่ทราบค่านะคะ เราก็เขียนใหม่เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง d ซึ่ง เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี และโจทย์กำหนดให้ว่า เอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ เราก็เขียนสมการใหม่เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เท่ากับ ยี่สิบ อันนี้เราติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราพิจารณาที่ เอ เจ็ด นะคะ เอ เจ็ด นะคะ n ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด เอ หนึ่ง ไม่ทราบนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด ลบด้วย หนึ่ง และคูณ d เราก็เขียนให้อยู่ในรูปที่สวยงามเนาะ เอ หนึ่ง บวกด้วย เจ็ด ลบด้วย หนึ่ง ค่ะ ได้ หก นะคะ ก็จะเป็น หก ดี ซึ่ง เอ เจ็ด โจทย์กำหนดให้ว่าเท่ากับ สามสิบสอง ก็เป็น เอ หนึ่ง บวก หก ดี นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง นักเรียนก็จะได้สมการที่สองเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแก้สมการสองตัวแปรกันนะคะ อ่ะ จากสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีตัวแปรร่วมกันก็คือ เอ หนึ่ง แล้วก็ d นั่นเองนะคะ เราก็กำจัดตัวแปรนะคะ จากสมการที่ให้มาก็ควรจะกำจัด เอ หนึ่ง ก่อน เพราะว่า เอ หนึ่ง เท่ากันอยู่แล้ว นักเรียนไม่ต้องปรับนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสมการที่สองเนี่ยด้านขวามือมากกว่า KruKae ก็จะเอาสมการที่สองตั้งนะคะ ลบด้วยสมการที่หนึ่ง ดังนั้น เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ก็จะหายไปนะคะ หก ดี ลบ สอง ดี ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ อ่า สี่ ดี นะคะ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบ ก็จะเหลือ สิบสอง นักเรียนจะได้ค่า d ในข้อนี้เท่ากับ สาม นะคะ เมื่อเราได้ค่า d เท่ากับ สาม แล้ว เราก็นำค่า d ค่ะ แทน d เท่ากับ สาม นะคะ ในสมการที่หนึ่ง หรือสมการที่สองก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะได้ เอ หนึ่ง นะคะ บวกด้วย สอง ดี เอาสอง เอาสามเข้าไปแทนใน d สองคูณสามกลายเป็นหกนะคะ ได้เท่ากับหก ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นหมายความว่านะคะ หก ย้ายไปลบก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราได้ตัวแปรครบทุกตัวแล้วนะคะ d เท่ากับสาม เอ หนึ่ง เท่ากับสี่ n เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็จะมาหา <coughs> มาหาพจน์นะคะ ที่ ยี่สิบห้า กัน ได้ a ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ สิบสี่ บวกวงเล็บ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง คูณด้วย d d ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ คูณสาม ยี่สิบสี่ คูณสาม ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ ดังนั้นหมายความว่าเราจะได้พจน์ ยี่สิบห้า ของลำดับเลขคณิตนี้เท่ากับ แปดสิบหก นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้อที่แปด อ่ะ เรามาต่อเนื่องกันที่ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ มาดูข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะคะ เขากำหนดให้ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขคณิตลบหนึ่ง ลบหก ลบสิบเอ็ดนะคะ เบื้องต้นเราก็พิจารณาก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ข้อนี้ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เป็นพจน์ที่เท่าใด แสดงว่าโจทย์ถาม n ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น a n เราก็จะเท่ากับลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ โจทย์ให้อะไรอีกนะคะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกของลำดับ ซึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะคะ d คือผลต่างร่วมก็เกิดจากลบหกนะคะ ลบด้วยลบหนึ่ง ซึ่งผลต่างร่วมในที่นี้ก็จะเท่ากับลบห้านะคะ จากสูตรนะคะ ลำดับเลขคณิต a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบด้วยหนึ่งนะคะ คูณ d เราก็จะได้ a n เท่าไหร่คะ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ a หนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง n ทราบไหมคะ อ่า เรายังไม่ทราบค่า n นะคะ เพราะโจทย์ถามเนาะ d ก็คือลบห้านะคะ จากนั้นนะคะ ด้านซ้ายมือเรายังทำอะไรไม่ได้เนาะ จากนั้นนะคะ วงเล็บด้านหลังนักเรียนหนูก็เอาห้าคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ ซึ่งก็จะได้ลบหนึ่ง ลบห้าคูณลบ n ได้ลบห้า n ลบห้าคูณลบหนึ่งได้บวกห้านะคะ เราก็เอาลบหนึ่งกับห้านะคะ มาบวกลบกันได้เลย ก็จะได้ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากับ ห้า นะคะ ลบหนึ่งก็จะได้ สี่ ลบ ห้า เอ็น นะคะ จากนั้นย้ายสลับข้างเนาะ KruKae ย้าย ห้า เอ็น มาไว้ซ้ายมือ ก็จะได้เป็น ห้า เอ็น เท่ากับ สี่ บวกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ในที่นี้ก็จะได้ ห้า เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ย้าย ห้า ไปหารนักเรียนก็จะได้ n เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า สาม สิบห้า ทด สาม ห้า หก สามสิบ ดังนั้นลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ เป็นพจน์ที่ สามสิบหก ของลำดับเลขคณิตนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ